36 นาทีนะคะ เรามาคุยกันต่อกับเจาะลึกเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยนะคะกับท่านผู้อำนวยการใหญ่นะคะผอ.ใหญ่ของบมจ.อสมทนะคะ ถึงทิศทางแล้วก็แนวโน้มนะคะรวมไป ถึงสิ่งที่น่าสนใจที่กำลังจะเกิดขึ้นกับองค์กรของเราในปีถัดไปนะคะ เราจะไปพูดคุยกับท่านรองศาสตราจารย์เกษมศานต์โชติชาครพันธ์ค่ะ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทอสมทจำกัดมหาชนนะคะ สวัสดีค่ะท่านผอ.ใหญ่คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะละค่ะก็สำหรับวิสัยทัศน์ในปี 2020 นะคะ ซึ่งเราก็กำหนดไว้ว่าจะเป็น the year of trusted news and smart entertainment นะคะ ก็อยากจะให้ท่านผอ.ใหญ่ ได้พูดถึงเรื่องของนโยบายนะคะ แล้วก็ทิศทางการบริหารองค์กรสู่เป้าหมายของเราในปีถัดๆไปค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ครับในปี 2022 นะครับนั่นก็คือถ้าเป็น
ค่ะ
พุทธศักราชก็คือ 2565 นะครับ ปีหน้า
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะ เอาจุดแข็งของอสมทเนี่ยครับซึ่งมีจุดแข็งในเรื่องของความเป็นข่าว ความมีสาระ และก็ทุกคนคงทราบดีอยู่ว่าอยู่คู่สังคมไทยมายาวนานนะครับ
ค่ะ
ก็จะเอาจุดแข็งตรงนี้ก็เลยกำหนดเป็นธีมขึ้นมาว่า ในปีหน้าเนี่ยจะเป็น The Year of Trusted News and Smart Entertainment ไอ้คำว่า trusted เนี่ยก็ต้องไปขยายความต่อนะครับว่า
ค่ะ
trusted เนี่ยหมายถึงอะไร อันนี้คำว่า trusted เนี่ยก็หมายถึงว่าเราจะ inform ก็คือเราจะให้ข้อมูลข่าวสารกับประชาชนกับผู้ชมผู้ฟังทั้งทีวีทั้งวิทยุนะครับ
ค่ะ
ในสิ่งที่มีสาระ เป็นประโยชน์ และที่สำคัญเชื่อถือได้ถูกต้อง ครับ
ค่ะ
อันนี้คำที่สองคือคำว่า verify verify เนี่ยมันแปลว่าตรวจสอบเช็คนะครับว่าสิ่งเราต้องการเป็น
ค่ะ
reference ต้องการเป็น สิ่งที่สังคมสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นจริงหรือเท็จข่าวนี้จริงหรือข่าวนี้เท็จเราก็จะพยายามนำเสนอสิ่งที่ตรวจสอบแล้วก็มายืนยันกับเราได้
อืม
ตัวอย่างเช่นนะครับ
ค่ะ
รายการชัวร์ก่อนแชร์เนี่ยก็เป็นลักษณะของการ
ค่ะ
verify
อืม
เป็นการยืนยันว่าสิ่งที่มีเนี่ยมันถูกต้องไหมมันใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นในปีหน้าเนี่ยเราจะมุ่งในสู่เรื่องของข่าว นะครับคราวนี้คำว่าข่าวมันก็มีหลากรูปแบบนะครับ
ค่ะ
ข่าวที่เป็นข่าวจริงๆเลยกับข่าวที่เป็นวาไรตี้
อืม ค่ะ
ข่าวบันเทิงด้วยนะครับแล้วก็เลยจะมาสู่คำว่า
ค่ะ
Smart Entertainment ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นพอเป้าหมายถ้าพูดง่ายๆคือธงเราปักไว้อย่างนี้แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งตามมาไอ้เจ้าองคาพยพอื่นๆ ก็ต้องเกียร์ต้องปรับให้มันจูนไปในทิศทางเดียวกัน ดังนั้น ถ้าท่านผู้ฟังนะครับในปีหน้าผัง
ค่ะ
ผังรายการโทรทัศน์ของช่อง 9 หรืออสมท MCOT HD หมายเลข 30เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการปรับให้มีพื้นที่ข่าวมากขึ้นนะครับถึง
ค่ะ
20-30% เลยจากเดิมที่มีชูจากเดิมมี100ก็จะเพิ่มอีกประมาณ 120-130% นั่นคือเราจะมีพื้นที่ข่าวรวมวาไรตี้ข่าว รวมวาไรตี้ข่าวบันเทิงถึง 80 ชั่วโมงนะครับต่อสัปดาห์
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็จะมีรูปแบบหลากหลายขึ้นนะครับทันสมัยขึ้นดึงดูดกลุ่มที่เป็น
ค่ะ
segment ทุกเพศวัยนะครับให้มากขึ้นนะครับอันนี้คือเป้าหมาย
อืม
ในส่วน
ค่ะ
ที่เป็น ออนไลน์นะครับที่เป็น
ค่ะ
เราก็จะตั้ง ช่องขึ้นมาช่องใหม่ชื่อว่า The Trusted นะครับ
ค่ะ
เพื่อให้ล้อกับธีมปีหน้า ซึ่งจะเป็น channel ออนไลน์อีก channel หนึ่งที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ นะครับนำเสนอข่าวสารที่เป็นประเด็นสำคัญสำคัญ
อืม
นะครับ
ค่ะ
นี่เป็นทิศทางปีหน้าครับ
ค่ะ อืมค่ะทีนี้เนี่ยท่านผอใหญ่ก็ได้เข้ามา จากเดิมท่านผอก็อยู่ในแวดวงของวิชาการนะคะทีนี้ได้เข้ามาในส่วนของธุรกิจ สื่อแล้วเนี่ยอยากจะทราบมุมมองของท่านผอใหญ่ว่าคือมองแล้วเรื่องของการแข่งขันเนี่ยรวมไปถึงเรื่องของการถูก disrupt ที่กลุ่มธุรกิจสื่อเนี่ยเผชิญมาหลายปีแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยคือมันอยู่ในช่วงไหนของการเปลี่ยนแปลงคะหรือว่าเราเนี่ยอสมทเองเราจะปรับ ผ่านฝ่าเรื่องของการ disrupt เนี่ยไปสู่ยุคใหม่เนี่ยอย่างไรบ้างคะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
กระแส disruptive นี่นะครับมันมีไม่ใช่เฉพาะวงการสื่อเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
หลายวงการเลยทีเดียว
ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบเหมือนเรากำลังพายเรืออยู่ในกระแสน้ำที่มันแรงมากนะครับ
ค่ะ
แล้วมันก็หมุนเชี่ยวมาก เราอยู่บนเรือกันมีเป็นประมาณ 1,000 ชีวิตอยู่ด้วยกันบนเรือลำนี้
ค่ะ
เพราะนั้นเป้าหมายก็คือว่า ผมมีหน้าที่เป็นนายท้าย
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผมไม่ใช่เป็นผู้นำที่เป็นคนเดินข้างหน้าแล้วก็ทุกคนจะเดินตาม
ค่ะ
แต่ผมจะขอเปลี่ยนมุมมองใหม่นะครับว่า
ค่ะ
ผมจะเป็นนายท้ายเรือที่คอยถือหางเสือ
อืม
แล้วก็จะบอกกำกับคนในเรือว่าเราต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะฝ่าไอ้เจ้ากระแสน้ำที่มันเชี่ยวแล้วก็ผันผวนมากนี้ได้
ค่ะ
คราวนี้ในปี65คือปีหน้าเนี่ย
ค่ะ
ที่ผมกำหนดธีมว่าจะเป็นสื่อที่น่าเชื่อถือได้ก็คือ Trusted News and Smart Entertainment นั่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นได้ว่า ผมเอาจุดแข็ง
อืม
ของอสมทขึ้นมา
ค่ะ
เพราะนั้นปี65เนี่ยผมจะฝ่ากระแสโดยใช้สิ่งที่เรียกว่า Strengthen Core
อืมค่ะ
ก็คือ เอาจุดแข็งที่เป็น Core Business ของเราขึ้นมา แต่ก็ไม่ละเลยนะครับว่าธุรกิจใหม่
อืม
รวมถึงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ดินของเรา
ค่ะ
ธุรกิจในโลกออนไลน์ดิจิทัลก็ยังนำมาใช้อยู่
ค่ะ
เพียงแต่ว่าจุดเน้นปี 65 เนี่ย
ค่ะ
เราเน้น core business ก่อน อย่างอื่นก็คู่ขนานไป
อืม อืม
คราวนี้ปี 65 เนี่ยผมใช้ชื่อว่าเป็นปีแห่งการสร้างความมั่นคง ปี 64 ที่เหลืออีกเดือนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เป็นปีที่ของการอยู่รอด survive
ค่ะ อืมค่ะ
ปีหน้าจะต้องมั่นคงครับ
ค่ะ
ทั้งปีหน้าที่เป็น ใช้ strengthen core business เนี่ยนะครับก็จะเป็นการสร้างความมั่นคง
ค่ะ
พอปี 66 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
66 เนี่ยผมใช้คำว่า expanding
อืมค่ะ
เพื่อที่จะสู้กระแส disruptive เนี่ยเราต้องไม่หยุดอยู่เฉพาะกับสื่อ core business เราละเราต้อง
ค่ะ
expand ขยาย นะครับไปสู่ธุรกิจใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราจะต้องมองหาธุรกิจใหม่ โดยที่ไม่ทิ้งธุรกิจเดิม
อือฮึค่ะอืม
ครับ ธุรกิจใหม่เนี่ยอาจจะเป็นในหลายรูปแบบที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในปี 66 นะครับ
ค่ะ
ตัวอย่างเช่นเราตั้งเป้าไว้ว่าเราอาจจะเป็น consult ให้ได้
อืม
แทนที่จะนำเสนอสื่อธรรมดา
ค่ะ
แต่เรายกระดับตัวเองเป็นที่ปรึกษาหน่วยงานนะครับเข้าไปให้คำปรึกษา
ค่ะ อืม
โดยให้ภายใต้คำปรึกษานั้นก็จะมีเรื่องของการใช้สื่อการใช้ การใช้สื่อทั้งวิทยุโทรทัศน์และสื่อ ออนไลน์แต่เราจะไม่เป็นเพียงแค่คนนำเสนออีกแล้วนะครับ
ค่ะอืม
ในปี 6 6 6 7 6 8เนี่ยเราจะเป็น consultancy นะครับจะเป็น
ค่ะ
ผู้ให้คำปรึกษา
ค่ะค่ะค่ะซึ่งแผนทั้งหมดนี้นะคะในแง่ของเรื่องของผลประกอบการนี่นะคะอย่างในปี64 เองดูตัวเลขของบมจ.อสมทเนี่ยผลประกอบการก็ดีขึ้นกว่าปีก่อนๆมากเลยนะคะ
ครับ
ส่วนแผนทั้งหมดเนี่ยมันจะสะท้อนตั้งแต่ปี65เป็นต้นไปอย่างไรไหมคะทิศทางมันจะเป็นอย่างไรคะ
ใช่ครับ ครับปี
ค่ะ
64 อย่างที่ผมนำเรียนเมื่อสักครู่นะครับปี
ค่ะ
64 เป็นปี survive
ค่ะ
เป็นปีที่ตัวเลขเราจากตัวเลขเป็นสีแดงดีดกลับมาเป็นตัวเลขสีเขียวนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นปี 65 เนี่ยที่ผมใช้ว่ามั่นคงเนี่ยจะต้องทำให้ดียิ่งขึ้นไป นะครับ
ค่ะ
สร้างความมั่นคงมากขึ้นเพราะว่าความมั่นคง มันคือ ทุกคนทราบนะครับว่าความผันผวนมันยังอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับแต่ความมั่นคงจะต้องเกิดขึ้นให้ได้ในปี 65 และผมต้องต่อยอด ให้ได้ในปี 66 และ 67 ผมก็เลยมี
ค่ะ
วิสัยทัศน์ผมนะครับว่า
ค่ะ
64 เหลืออีก 30 วันเนี่ย
ค่ะ
เป็นปีแห่ง survival year
<chuckles> ค่ะ
ปี 65 เป็นปีแห่งความมั่นคงคือ stability
ค่ะ
เอาให้อยู่
ค่ะ
นะฮะตัวเลขต้องเอาให้ดี
ค่ะ
นะครับส่วนปี 66 67 เนี่ยผมใช้คำว่าเป็นปีแห่ง sustainability and growth ก็คือว่าเราจะต้องยั่งยืนแล้วก็เติบโต ก้าวสู่ธุรกิจใหม่ๆให้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะก็เรียกว่าคือตั้งแต่ปี64นี้เราเห็นสีเขียวแล้วนะคะตัวเลขเราเป็นสีเขียวปีหน้าและปีถัดๆไปเราก็จะเป็นสีเขียวเข้มขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
<laughs> แบบนี้นะคะผลประกอบการเราก็จะสวยงามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ทีนี้คือ
ครับตั้งใจอย่างนั้นครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผอใหญ่คะแต่ทีนี้คือในช่วงนี้เนี่ยก็เราก็จะมีประเด็นที่หลายฝ่ายก็กังวลนะคะทั้งภาคธุรกิจเองก็กำลังจับตามองอยู่ก็คืออย่างสายพันธุ์โอไมครอนล่าสุดเนี่ยนะคะ เรามองส่วนนี้อย่างไรว่ามันจะมีด้านที่มาส่งผลกระทบกับอสมทหรืออย่างไรบ้างไหมคะ
ครับ ครับผมว่าตัวโอไมครอนเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็คล้ายๆคือผ่าน wave ที่1 wave ที่2 wave ที่3มาแล้วถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
เวลามันเข้ามามีอะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ยมันเหมือนก็เป็น intervention เป็นอะไร ใส่เข้ามา
ค่ะ
พอใส่เข้ามาใหม่ๆเข้ามาเนี่ยมันจะมีผลกระทบที่เรียกว่า impact
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าเวลา wave ที่1เวลามันเกิดอะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ย มันจะเกิดประเด็นคือคล้ายๆเป็น
ค่ะ
panic ของสังคมเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้มีความผันผวนพอสมควรเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีอะไรใหม่ๆเข้ามา เดลต้าเข้ามามันก็จะเกิด panic ขึ้น
ค่ะ
พอเกิด panic ขึ้นปั๊บเนี่ยมันจะเกิดความผันผวนช่วงนั้น แต่การผันผวนเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่ามันเป็น
ค่ะ
curve
ค่ะ
เป็น cycle อะครับ
ค่ะ
พอมันกระทบปุ๊บมันผันผวนสักพักหนึ่งมันก็จะ stable แล้วกลับมาคืน
อืม
เป็นอย่างนี้มา3 wave ละ
ค่ะ
ปกติมันจะเป็น cycle นี้เสมอนะครับเพราะฉะนั้นไอ้โอไมครอนมาเนี่ยอสมทต้องตั้งหลักนะครับว่า
ค่ะ
ถ้า ผลบอกมาว่าโอไมครอนเนี่ยมันแรง
ค่ะ
และมันกระจายเร็วถ้าเป็นอย่างนั้นสมมุติเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
มันก็จะเกิดความผันผวนละ
อืมค่ะ
อันนี้ต้องตั้งหลักนะครับ
อืม
แต่สักพักหนึ่ง มันก็จะกลับมา stable
ค่ะ
เหมือน wave 1 wave 2 wave 3นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมมองว่าปรากฏการณ์โอไมครอนเนี่ย มันจะเป็นเหมือนอะไรมากระแทกช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วจากนั้นมันจะสู่ช่วงที่เป็นช่วง stable อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
เอาละค่ะทีนี้เนี่ยน้องอยากเรียนถามท่านผอใหญ่ถึงเรื่องของ ผังรายการในปี65นะคะเมื่อสักครู่ท่านผอก็ได้แง้มๆมาสักนิดนึงแล้วว่าเราจะมีอะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็ยังคง
ครับ ครับ ครับ
ยึดมั่นในเรื่องของความน่าเชื่อถือด้วยนะคะ
ครับ
ปีหน้านี้เราจะมีผังรายการใหม่ๆจุดเด่นๆอย่างไรบ้างไหมคะ
อ๋อมีแน่นอนเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
เรามีพันธมิตร
ค่ะ
ที่มาร่วมทำอยู่หลายพันธมิตรทีเดียว
ค่ะ
ครับ เราคำนึงถึงเมื่อกี้ผมนำเรียนไปเมื่อสักครู่ว่าพื้นที่ข่าวมากขึ้นครับ
ค่ะ อืมค่ะ
พื้นที่ข่าวมากขึ้นหมายความว่าไงหมายความว่าชั่วโมงข่าวมากขึ้นแน่นอนครับ
ค่ะ
การเข้าสู่โปรแกรมข่าวนะครับจะเข้าเร็วขึ้นอยู่นานขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายทุกเพศวัยมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อันดับข่าวมาก่อนเลย
ค่ะ
อันที่สองพันธมิตรต่างๆที่เราเข้าไปเจรจาแล้วก็จะเข้ามาร่วม ผลิต รายการดีๆที่มีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจ ก็จะมีรายการประเภทนี้มากขึ้นแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมอยากให้ทุกคน รอดูนะครับปีใหม่ นะครับหลังปีใหม่เนี่ยจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของ ช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 แน่นอนครับ
อือหือค่ะอย่างข่าวนี้นะคะเมื่อสักครู่ท่านผอใหญ่บอกว่าเราจะเพิ่มชั่วโมง
ครับ ใช่ครับ
ประมาณเป็น80ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เลย
อันนี้ผมหมายความรวมถึงข่าววาไรตี้ข่าว
อ๋อ
บันเทิงด้วยนะครับและทุกๆประเภทเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะก็
ก็จะเดิมประมาณ 20-30% ครับ
เพิ่มขึ้นจากเดิม 20-30% ก็คือเรียกว่า คุณผู้ฟังคุณผู้ชมนี่สามารถที่จะเปิด ช่อง 9 MCOT HD เนี่ยได้ตลอดดูได้ตลอดทั้งวัน
เปิดได้เลยครับเปิดใช่ครับ
เปิดได้เลยตลอดทั้งวัน <laughs> นะคะ
ครับเปิดค้างไว้เลยครับเปิดค้างไว้เลย
ค่ะแล้วก็รวมไปถึงเราจะมีพันธมิตรใหม่ๆก็จะมีรูปมีรายการใหม่ๆนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถ รอติดตามได้นะคะว่าจะมีอะไร ที่ เป็นจุดเด่นนะคะแล้วก็เป็น จุดที่จะทำให้ดึงให้คุณผู้ชมเนี่ยอยู่กับ ช่อง 9 เนี่ย MCOT HD เนี่ยได้ตลอดเวลานะคะอันนั้นคือเรื่องของทีวีใช่ไหมคะท่านผอ.ใหญ่คะทีนี้เรื่องของฝั่งวิทยุบ้างล่ะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการประมูลคลื่นวิทยุค่ะตรงนี้ท่านวางนโยบายไว้อย่างไรบ้างคะค่ะ
ครับ ครับ ครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงการศึกษานะครับแล้วเราก็คำนึงปัจจัยต่างๆให้รอบด้านนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
วิทยุทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ความชัดเจนของ
ค่ะ
หน่วยงานที่จัดประมูลอย่างกสทช.ด้วยนะครับว่า มีความชัดเจนในเรื่องนี้แค่ไหนอย่างไรก่อนนะครับ
ค่ะ
แต่ถามว่าเรามีความพร้อมในการประมูลไหมพร้อมครับ
อืม
ครับ
ค่ะนะคะ
แล้วก็วิทยุอาจจะต้องมีการปรับสู่ออนไลน์ คู่ขนานไปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะก็จะต้องมีการปรับตัวนะคะแต่ว่านโยบาย
ใช่ครับ
เรื่องของ The Year of Trusted News and Smart Entertainment เนี่ยคือเป็นนโยบายหลักของธุรกิจทุกธุรกิจของอสมทใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับอาจจะเป็นธีมเป็นธงนะครับที่ปักไว้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทุกอย่างก็จะเกียร์ทุกอย่างก็จะอะไรมากับธงตรงนี้ครับ
ค่ะค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านมากเลยค่ะ
ครับผม ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะเราพูดคุยนะคะกับท่านรองศาสตราจารย์เกษมศานต์โชติชาครพันธ์นะคะกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของบริษัทอสมทจำกัดมหาชนนะคะก็บรรดาชาวเราอสมทก็จะเรียกท่านว่าท่านผอ.ใหญ่นะคะเพื่อที่จะได้ ติดตามกันต่อไปนะคะว่าอสมทของเราเนี่ยในปีหน้านะคะจะมีอะไรที่น่าติดตามก็ถือว่า โปรยเอาไว้ก่อนนะคะส่วนท่านที่เป็นแฟนๆอยู่แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับองค์กรของเราด้วยค่ะเอาละค่ะมากันที่เรื่องของนิสสันนาวาร่าค่ะ